สวัสดีครับ วันนี้หมอจะคุยให้ฟังเรื่องการฉายรังสีเพื่อบรรเทาอาการสำหรับผู้ป่วยมะเร็งนะครับ ในการฉายรังสีเพื่อบรรเทาอาการเนี่ยเป้าหมายก็คือต้องการเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย ซึ่งเราคงคอนเซปต์น้อยแต่มากก็คือฉายน้อยจำนวนครั้งน้อยๆแต่หวังผลมากในการบรรเทาอาการนะครับ เพื่อที่จะได้ลดผลกระทบจากการรักษากับผู้ป่วยมะเร็ง ถ้าเราดูกราฟชีวิตของผู้ป่วย จุดนี้คือจุดเริ่มต้นของการเป็นมะเร็งนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราก็หวังผลที่จะรักษาหวังผลที่จะหายขาดนะครับแต่ก็จะมีบางคนที่มีความก้าวหน้าของโรคทำให้มะเร็งเนี่ยเดินหน้าแล้วก็อาจจะทำให้เกิดอาการส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย ก็จะเริ่มเข้าสู่ระยะที่เราเรียกว่ามีการรักษาแบบประคับประคองนะครับ ซึ่งการฉายรังสีประคับประคองก็เป็นหนึ่งในวิธีการประคับประคองผู้ป่วย ซึ่งสามารถที่จะฉายได้ในหลายๆโอกาสนะครับจนกระทั่งสุดท้ายผู้ป่วยก็เสียชีวิตนะครับ เช่นเดียวกันกับทางด้านนี้นะครับ กราฟก็จะคล้ายๆกันก็คือเริ่มวินิจฉัย หลังรักษาเสร็จสิ้นอาการก็จะดีขึ้นนะครับพอหลังจากนั้นก็เริ่มมีมะเร็งกำเริบ คุณภาพชีวิต ความสามารถในการดูแลผู้ป่วยก็จะเริ่มลดลง ในขั้นตอนนี้เราจึงเรียกว่า palliative care นะครับ ซึ่งก็จะดูแลผู้ป่วยจนกระทั่งผู้ป่วยเสียชีวิต หมอเคยพูดเรื่องมะเร็งระยะสุดท้ายไว้นะครับ อยู่ใน QR code ทางด้านขวา สามารถไปชมได้นะครับ เทคนิคการฉายรังสีสำหรับการฉายรังสีเพื่อประคับประคองก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยกับการฉายรังสีเพื่อหวังผลหายขาดนะครับ ทางด้านซ้ายก็คือผู้ป่วยที่มีมะเร็งก้อนไม่ใหญ่นะครับ หรือมีการแพร่กระจายในวงจำกัด เราก็หวังผลที่จะรักษาให้หายขาดได้นะครับ โดยที่ผู้ป่วยกลุ่มนี้ก็จะเป็นผู้ป่วยที่ยังมีชีวิตอยู่อีกค่อนข้างนานนะครับ เพราะฉะนั้นการรักษาหวังผลหายขาดก็จะต้องหวังว่าผลข้างเคียงในระยะยาวเนี่ยจะต้องมีน้อยนะครับ แต่ว่าในผู้ป่วยกลุ่มที่มีการแพร่กระจายไปแล้ว ได้แก่กลุ่มที่มีการแพร่กระจายในวงกว้าง หรือเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย หรือมะเร็งระยะที่4เนี่ยการฉายรังสีเนี่ยหวังผลก็คือว่าช่วยบรรเทาอาการนะครับ ลดระยะเวลาเดินทางหรือนอนโรงพยาบาล เราไม่อยากให้ผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลนานๆนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการให้ยา การผ่าตัดหรือการฉายรังสีเนี่ยก็จะพยายามทำให้จบเร็ว เทคนิคการฉายรังสีก็แตกต่างกันไปนะครับ มีตั้งแต่การฉายรังสี3มิติ การฉายรังสีปรับความเข้ม การฉายรังสีศัลยกรรมนะครับ แล้วก็การใช้โปรตอนในการฉายรังสี ซึ่งโดยปกติผู้ป่วยที่จะให้การรักษาด้วยการฉายรังสีประคับประคองเนี่ย เราจะพยายามฉายรังสีเนี่ยให้ไม่เกิน10 ครั้งนะครับ อาจจะ1ครั้งบ้าง 2-5 หรือ 10 ครั้ง ก็แตกต่างกันไปตามเครื่องมือตามขนาดของก้อนมะเร็ง แล้วก็ภาวะของผู้ป่วยณขณะนั้น ในการฉายรังสีเพื่อบรรเทาอาการเนี่ย หมอรังสีรักษาก็จะดูปัจจัยทางด้านผู้ป่วยนะครับ ว่าขณะนี้ผู้ป่วยอายุมากน้อยขนาดไหน สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ไหม หรือว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ มีโรคประจำตัวมากไหม จนไม่สามารถที่จะทนการรักษาได้ น้ำหนักลดมากหรือเปล่านะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจว่าเราจะฉายรังสีเพื่อช่วยบรรเทาอาการ หรือจะใช้วิธีการรักษาแบบอื่น ปัจจัยที่2ก็คือปัจจัยของโรคมะเร็งนะครับว่า ในขณะนั้นเนี่ยเป็นมะเร็งระยะลุกลามเฉพาะที่มีการแพร่กระจายในวงจำกัดไหมถ้าเป็น2อันนี้เนี่ยเราก็พยายามรักษาเพื่อที่จะหวังผลหายขาดนะครับส่วนผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งแพร่กระจายในวงกว้างหรือเป็นมะเร็งพันธุ์ดุซึ่งบางทีเนี่ยการรักษาอย่างอื่นๆเนี่ยก็จะไม่มีประสิทธิภาพที่ดีพอนะครับก็จะมีการใช้การฉายรังสีเพื่อบรรเทาอาการต่างๆเป็นต้น สำหรับตัวผู้ป่วยเองก็จะต้องรู้จักว่าโรงพยาบาลใดบ้างที่สามารถที่จะให้บริการทางด้านรังสีรักษาได้นะครับการเดินทางไปโรงพยาบาลนั้นมีความลำบากมากน้อยเพียงใด มีค่าใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็สิทธิการรักษาของผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะเบิกจ่ายได้หรือเปล่าบางคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องสิทธิการรักษาพยาบาลก็จะสามารถเข้าถึงการรักษาบริการทางรังสีรักษาเนี่ยได้ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลหรือเอกชนสำหรับปัจจัยทางด้านการรักษาก็คือว่าผู้ป่วยบางรายเนี่ยให้ยาไปแล้วไม่ว่าจะเป็นยาเคมียามุ่งเป้ายาภูมิบำบัดมันก็ไม่ตอบสนองต่อการรักษาก้อนก็โตขึ้นจนทำให้คนไข้มีอาการกรณีต่างๆเหล่านี้ก็จะสามารถที่จะฉายรังสีเพื่อบรรเทาอาการได้นะครับซึ่งหมอจะได้กล่าวรายละเอียดต่อไปก้อนมะเร็งบางก้อนเนี่ยขนาดใหญ่มากนะครับหรือว่าไม่สามารถที่จะตัดออกมาได้หรือเมื่อตัดออกมาแล้วจะทำให้มีแผลบริเวณกว้างเช่นนี้เราก็จะใช้วิธีการฉายรังสีนะครับผู้ป่วยที่ได้รับการฉายรังสีมาแล้วการตัดสินใจว่าจะฉายรังสีซ้ำบริเวณเดิมหรือเปล่าก็จำเป็นที่ต้องดูว่า ปริมาณรังสีเดิมมากน้อยเพียงใดผู้ป่วยยังสามารถที่จะทนการรักษาอยู่ได้หรือเปล่าแล้วก็เทคนิคการฉายรังสีที่จะสามารถที่จะฉายไปบริเวณเดิม โดยไม่กระทบกระเทือนต่ออวัยวะข้างเคียงเนี่ยมีหรือเปล่าถ้ามีเราก็จะสามารถฉายรังสีซ้ำๆได้นะครับคราวนี้อาการต่างๆที่ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งมาหาหมอเนี่ยแล้วหมอคิดว่าจะรักษาแบบประคับประคองนะครับได้แก่ อันที่1มะเร็งปฐมภูมิที่ไม่สามารถรักษาได้ด้วยการให้ยาหรือการผ่าตัดอย่างที่ตะกี้กล่าวไปแล้วเช่นก้อนมีขนาดใหญ่ ผ่าตัดแล้วแผลติดยากหรือว่าก้อนติดกับหลอดเลือดทำให้การผ่าตัดเนี่ยผ่าตัดไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่มีทางเลือกการรักษาอื่นก็จะใช้วิธีการฉายรังสีนะครับ ถัดมาก็คือมะเร็งแพร่กระจายที่ใช้วิธีอื่นแล้วไม่ได้ผล ผู้ป่วยที่มีอาการปวดนะครับเช่นมีอาการปวดกระดูกจากมะเร็งแพร่กระจายกระดูกมีอาการปวดหัวจากก้อนมะเร็งแพร่กระจายไปที่สมองมีอาการแน่นท้องจากก้อนมะเร็งที่ใหญ่ขึ้นบริเวณช่องท้องนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ภายในตับหรือว่าต่อมน้ำเหลืองภายในช่องท้องก็จะทำให้เกิดอาการปวดได้นะครับ ถัดมาก็คืออาการเลือดออกซึ่งสามารถเลือดออกได้ทั้งบริเวณที่มันเป็นแผลเช่นแผลบริเวณผิวหนังเยื่อบุต่างๆของร่างกายนะครับเช่นช่องปากเยื่อบุลำไส้ทำให้มีอาการถ่ายเป็นเลือดมีอาการไอเป็นเลือดเลือดออกมาทางจมูกนะครับเลือดออกทางช่องคลอดหรือว่ามีการปัสสาวะเป็นเลือดเป็นต้นภาวะเลือดออกต่างๆเหล่านี้การฉายรังสีเป็นการรักษาที่มีประสิทธิภาพในการหยุดเลือดมากนะครับ ถัดมาก็คืออาการอ่อนแรง อาการอ่อนแรงมักจะเกิดจากการกดทับระบบประสาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก้อนอยู่บริเวณสมอง ก้อนกดบริเวณเส้นประสาท ก้อนกดบริเวณเส้นประสาทไขสันหลังเป็นต้น ซึ่งบางคนก็จะมีอาการปวดตามเส้นประสาทนะครับ มีอาการชาร่วมด้วย ภาวะที่มีการอุดตันนะครับของอวัยวะที่เป็นท่อนะครับ เช่นทางเดินหายใจ ทางเดินอาหาร ทางเดินปัสสาวะเป็นต้นนะครับ ก็สามารถที่จะบรรเทาได้ด้วยการฉายรังสี ก้อนต่างๆที่ทำให้เกิดความอึดอัดนะครับ เช่นก้อนที่บริเวณผิวหนัง จะคลำได้หรือคลำไม่ได้ ถ้าสามารถที่จะเห็นจากเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะฉายรังสีได้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างก้อนที่บริเวณเต้านมนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเลือดออกเยอะนะครับ เต้านมก็ค่อนข้างเฟะ ก้อนก็มีขนาดใหญ่ ส่วนใหญ่การรักษาหลักก็คือการรักษาด้วยการให้ยานะครับ เพื่อทำให้ก้อนมีขนาดลดลง ก็จะต้องมีการฉายรังสีในบางกรณีเช่นเลือดออกมากเป็นต้น นี่คือภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ภาพ MRI ของ มะเร็งที่แพร่กระจายไปบริเวณสมองนะครับ การฉายรังสีก็จะสามารถที่จะลดขนาดก้อนมะเร็งนะครับ แล้วก็ลดภาวะบวมของสมอง ก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการปวดหัวลดลง อาการอ่อนแรงลดลงนะครับ ผู้ป่วยก็สามารถที่จะกลับไปเดินได้ มะเร็งบางชนิดเนี่ยอยู่ที่บริเวณไขสันหลังนะครับ สีดำๆนี่คือเส้นประสาทนะครับ ตรงนี้คือก้อนนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการกดบริเวณเส้นประสาทไขสันหลังนะครับ ก็คือนี่กระดูกสันหลังอยู่ทางด้านหน้า แล้วก็เบียดเส้นประสาทไขสันหลังไปอยู่ทางด้านหลัง คนไข้ก็จะมาด้วยอาการอ่อนแรงที่ขานะครับ บางคนก็มีอาการชาปัสสาวะอุจจาระไม่ออก กรณีเช่นนี้เนี่ยจะต้องรีบมาหาหมอโดยเร่งด่วนนะครับ ส่วนใหญ่ต้องพามาหาหมอภายใน 24 ชั่วโมงหลังมีอาการนะครับ มะเร็งอีกอย่างหนึ่งก็คือมะเร็งแพร่กระจายไปกระดูก ซึ่งจะทำให้เกิดอาการปวด นี่เป็นภาพสแกนกระดูกนะครับ จะเห็นว่าจุดดำๆทั้งหมดเนี่ยก็จะทำให้มีอาการปวดบริเวณกระดูกสันหลังนะครับ แล้วก็กระดูกเชิงกราน ในขณะเดียวกันที่กระดูกท่อนขาเนี่ยถ้าเป็นมากๆก็จะสามารถที่จะทำให้ขาหักได้นะครับ บางคนยกของหนักเดินเร็วๆลงน้ำหนักก็จะทำให้กระดูกหักได้ การฉายรังสีก็จะสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดนะครับ แล้วก็จะช่วยทำให้ความแข็งแรงของกระดูกดีขึ้น ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงต่อการหักของกระดูกเนี่ยที่ลดลงนะครับ ในผู้ป่วยมะเร็งที่มีก้อนบริเวณช่องอกนะครับ ก็จะมีการกดเส้นเลือดดำนะครับ ซึ่งเป็นเส้นเลือดดำที่ไหลมาจากศีรษะและลำคอนะครับ แล้วก็ที่บริเวณที่แขนทั้งสองข้าง ถ้ามีการอุดตรงนี้เนี่ยเลือดดำก็จะวิ่งไม่เข้าหัวใจนะครับ คนไข้ก็จะมีอาการหน้าบวม แขนบวมนะครับ แล้วก็อาจจะเห็นเส้นเลือดโป่งพองบริเวณผิวหนัง กรณีอย่างนี้เราเรียกว่าภาวะกดทับหลอดเลือดดำใหญ่นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นภาวะที่มีความเร่งด่วนในทางมะเร็งวิทยาควรที่จะต้องรีบมาหาหมอนะครับ ในศูนย์มะเร็งที่มีเครื่องฉายรังสีก็จะมีการฉายรังสีเพื่อที่จะลดขนาดของก้อนทำให้อาการบวมบริเวณหน้าและลำคอเนี่ยแล้วก็แขนเนี่ยลดลงด้วยนี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกนะครับ ซึ่งมีก้อนขนาดใหญ่ ตรงนี้คือมดลูกนะครับ นี่ปากมดลูกนี่ช่องคลอดนะครับ ก็จะเห็นว่าก้อนมีขนาดใหญ่ และก้อนพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะทำให้เกิดอาการเลือดออกบริเวณช่องคลอดนะครับ บางคนเลือดออกไหลไม่หยุดเลยนะครับ เอา คุณหมอสูตินรีก็เอาผ้าก๊อซแพ็คเอาไว้ในผ้าก๊อซก็ยังเลือดออกอยู่กรณีอย่างนี้จะต้องฉายรังสีโดยเร่งด่วนนอกจากนี้เนี่ยก้อนที่บริเวณปากมดลูกเนี่ยก็จะสามารถที่จะอุดท่อไตนะครับเพราะว่าท่อไตเนี่ยวิ่งจากไตวิ่งตามลงมานะครับแล้วก็เข้ามาที่ แถวๆกระเพาะปัสสาวะบางทีก้อนมะเร็งมันใหญ่มากก็อุดท่อปัสสาวะนะครับทำให้ไตบวมถ้าไม่รีบช่วยเหลือก็จะเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันแล้วก็ไตวายเรื้อรังนะครับทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้นะครับกรณีอย่างนี้ควรรีบมาหาหมอรังสีรักษานะครับในการเข้าถึงบริการทางรังสีรักษาเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งผู้ป่วยที่มีอาการเนี่ยควรจะต้องรวดเร็วนะครับบางคนก็รอรอรอนะมี3รอเลยนะครับรอแล้วรออีกนะครับหมอก็อยากจะแนะนำว่า ต้องหยุดการรอนะครับการหยุดการรอก็คือมีการส่งต่อผู้ป่วยที่เร็วนะครับจากศูนย์หรือโรงพยาบาลที่ไม่มีเครื่องมือทางรังสีรักษานะครับเข้ามาสู่โรงพยาบาลมะเร็งนะครับหรือว่าโรงเรียนแพทย์หรือโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ซึ่งมีบริการทางรังสีรักษาก็จะสามารถที่จะทำให้ช่วยบรรเทาอาการผู้ป่วยเนี่ยได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมทางด้านครอบครัวแล้วก็ทางด้านการเงินการเดินทางด้วยนะครับแล้วก็การดูแลต่อเนื่องในระยะยาวดังนั้นหมอแนะนำว่าถ้าผู้ป่วยมีอาการจากโรคมะเร็งควรที่จะขวนขวายนิดนึงนะครับที่จะเข้าหาบริการทางรังสีรักษาหรือบริการทางการรักษามะเร็งที่เร่งด่วน ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามคลิปในวันนี้นะครับท่านสามารถที่จะตามหมอได้ผ่านทางช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะครับ แล้วก็สามารถที่จะสแกน QR Code อันนี้ได้สำหรับการสอบถามสวัสดีครับ